สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาต๊ะงานดินทีมโนนศิลานะครับ วันนี้หลังจากไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็จะอยู่กับทีมงานป๋าออดเหมือนเดิม ป๋าออดเจ้าต้ามันนะฮะ แหมวันนี้ก็มีรถดำเราตั้งสี่คันนะครับ มาพาพี่น้องจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม โอ้ วันนี้ดินเป็นดิน แหม่เป็นดินทรายหมองนะ เป็นดินทรายแบบว่า แต่ว่ามันมีรากยูคาด้วย เคยเป็นป่ายูคามาก่อน ก็วิ่งดินนะครับวันนี้ กับรถแรงๆของทีมงานนู่นรถผมเองนะครับ แล้วก็นี่115ของเจ้าต้านะครับ ไปขับโดยเจ้ามอส อาจจะฝุ่นเยอะไปหน่อยนะครับ ฝุ่นเยอะไปหน่อย แต่ว่าวันนี้เจ้ามอสรับหน้าที่ มอส
ครับ
ไปไหนมาเมื่อเช้าเนี่ย
ไปเรือนจำครับ ไปเยี่ยมน้อง
โอ้ ไปทำธุระไปเยี่ยมน้องเนาะ โอเคโอเค แต่ว่าพอเสร็จแล้วก็กลับมาแล้ว ลุยกันต่อนะฮะ วันนี้ดินแบบแข็งมากเลย รถแมคโครแบบว่าสะอึกไปไหนแล้ว เอิกเอิก